ธันวาคมนี้ใครมี plan จะไปตลาดปลาซึกิจิบ้างไหมคะ ฟังทางนี้นะคะ ถ้าใครมีโปรแกรมจะไปตลาดปลาซึกิจิที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นกรุณาฟังทางนี้นะคะ ตลาดปลาซึกิจิเนี่ยเป็นเหมือน ครัวของโตเกียวเลยนะคะ เปิดมาอย่างยาวนานกว่า 80 ปีแล้วนะคะ คนที่จะไปเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ไปซื้ออาหารจริงๆนะคะ ไปซื้อของอาหารทะเล ไปดูการประมูลทูน่า ไปดูอาหารทะเลสดๆ ไปเดินตลาด แล้วก็ไปหาร้านซูชิอร่อยอร่อยกิน ซึ่งการันตีถึงความสดใหม่แน่ เพราะว่าอยู่ในตลาดปลาแบบนี้เนี่ยนะคะ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดจริงๆ ไม่ใช่ตลาดของนักท่องเที่ยว แปลว่ามันมีตลาดอันเนี้ยมาอย่างยาวนาน แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เห็นว่ามันน่าสนใจก็เลยมากันจนเยอะมากนะคะ ต่างจากบางตลาด บางตลาดเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นตลาดจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตลาดที่จะมีผู้คนมาซื้อหาข้าวของ ร้านอาหารในญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมาซื้อของที่นี่ คนญี่ปุ่นก็จะมาจับจ่ายใช้สอยกันที่นี่จริงๆ แล้วเดือนธันวาคมเนี่ยมันเป็นเดือนที่คนญี่ปุ่นเขาต้องมาซื้อของเตรียมปีใหม่ จึงเป็นเดือนที่มีความสำคัญต่อผู้ค้าในตลาดปลาซึกิจิมาก ปีนี้ตลาดปลาซึกิจิจึงออกคำขอครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะ นี่ขอบคุณข้อมูลจากเพจญี่ปุ่นนอกห้อง ไปเจอ อันนี้ข่าวนี้แล้วก็เห็นว่าคนไทยไปเที่ยวโตเกียวเยอะ แล้วโปรแกรมในการไปโตเกียวก็ต้องไปตลาดปลาซึกิจิด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็ต้องไปกันใช่ไหมคะ เขาบอกว่าปีนี้ซึกิจิจึงต้องออกคำขอครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เป็นการประกาศขอความร่วมมือค่ะ คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาอยากให้งดมาเพื่อการท่องเที่ยว เอาใหม่นะ งดมาท่องเที่ยวในตลาดปลาซึกิจิในเดือนธันวาคม แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามมาเที่ยวนะคะ แต่ว่าถ้าจะไปเพื่อจะไปซื้อของไปหาของกินไปอะไรแบบนี้คือไปได้ แต่ถ้าไปแล้วก็ไปเที่ยวเล่นเฉยๆ ไปถ่ายรูป ไปเดินดูบรรยากาศ ให้คนมันเยอะเล่นๆอย่างเงี้ยเขาขอความกรุณา เขาขอแบบสุภาพสุภาพว่า งดการมาเดินเที่ยวเดินกิน ทัวร์ไกด์ในเดือนธันวาคม เพราะเดือนนี้คือช่วงที่คนญี่ปุ่นต้องมาซื้ออาหารปีใหม่ ซึ่งเป็นยอดขายที่สำคัญที่สุด ใน 1 ปี และเป็นรายได้ที่ร้านค้าต้องพึ่งจริงๆ อาจจะด้วยความที่หลังๆเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ซึ่งเวลานักท่องเที่ยวไปก็เอาละมีส่วนหนึ่งก็คือไปซื้อของ ไปซื้อหาแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะไปร้านที่ขายซูชิมากกว่าที่จะไปซื้ออาหารทะเลสด เพราะเป็นนักท่องเที่ยวไม่สามารถที่จะคงไปซื้อหาอาหารทะเลสดได้เพราะเดี๋ยวต้องไปสถานที่อื่นๆต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปแล้วก็ไปเดินเล่นไปถ่ายรูปเขาก็ขายไม่ได้ แล้วมันก็จะเกิดอุปสรรคอะไรหลายอย่างนะคะด้วยความเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เลยต้องขอความร่วมมือ ถามว่าทำไมถึงออกประกาศแบบนี้ คือด้วยความที่นักท่องเที่ยวแน่นนะคะ แน่นซะจนคนพื้นที่เองก็ยังเดินลำบากเลยนะคะ แล้วนอกจาก คนเยอะแล้วเนี่ยยังมีพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวหลายอย่างที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ไปเดินตลาดจริงๆ เช่น นั่งกินบนพื้น สูบบุหรี่ริมถนน เดินกินในถนนแคบๆ แล้วก็ยืนขวางรถเข็น ใครเคยไปตลาดซึกิจิเหมือนตลาดอะตลาดปกติเนี่ยจะมีรถเข็นนะคะ เข็นของ แล้วพอนักท่องเที่ยวเยอะๆรถมันก็ไปไม่ได้ การจราจรมันก็ติดขัด และสุดท้ายคนญี่ปุ่นที่เขาต้องการจะไปซื้อของในตลาดจริงๆ ก็ไม่กล้าเดินเข้าไปในตลาด แล้วก็ต้องเปลี่ยนวิถีของตัวเอง เลื่อนไปซื้อของวันธรรมดาแทน ซึ่งทำให้ร้านค้าในตลาด มีผลกระทบด้านของยอดขายค่ะ แล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ตลาดปลาซึกิจิเนี่ยจะมีรถขนของรถเข็นปลา มีมีด มีเครื่องครัว แล้วก็มีคนทำงานยืนแล่ปลากันอยู่ตลอด พอคนแน่นไม่มีพื้นที่ที่จะเดิน ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุสูงได้นะคะ ร้านค้าถึงขนาดเอ่ยเลยว่า ปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่ามันอันตรายจริงๆ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็ประเด็นที่ 3 ก็คือ เดือนธันวาคมนั้นเป็นเดือนที่สำคัญที่สุดของปีค่ะ รายได้ก้อนใหญ่ที่สุดของร้านมาจากช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ ถ้าคนญี่ปุ่นเข้าร้านไม่ได้ ร้านก็เสียรายได้โดยตรง ดังนั้นซึกิจิก็เลยต้องขอให้นักท่องเที่ยวมาแบบมาได้นะ แต่ขอให้ไม่กีดขวางการทำงาน ของคนที่มา ตลาดเพื่อมาซื้อของจริงๆ ขอความร่วมมือคืองดเดินกินจริงๆนี่เป็นมารยาทอยู่แล้วนะคะ คนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นอันนี้ต้องศึกษาเรื่องมารยาทว่าเราอาจจะคุ้นเคยกับการซื้ออาหารตามสตรีทฟู้ดแล้วก็เดินกินไปด้วย เดินกินไปด้วยมองนู่นมองนี่ไปด้วย อย่างบ้านเราทำได้บางพื้นที่ทำได้แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่นิยมทำแบบนี้กันนะคะ ก็คือถ้าคุณซื้อของร้านไหนคุณก็ยืนกินแถวแถวหน้าร้านนั่นแหละ หรือว่าต้องยืนแอบๆคือต้องยืนกินนะคะไม่ใช่ว่าเดินกินนะคะพอกินเสร็จก็ค่อยเดินต่อ ก็ควรจะเป็นมารยาทแบบนี้ งดมาทัวร์ไกด์เป็นกลุ่มใหญ่ นะคะ เวลา ไปกับบริษัททัวร์แบบ หลายสิบคนนะคะเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็เดินเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะกีดขวางได้นะคะงดนั่งพื้นนั่งริมถนนอันนี้ก็จะมักจะเห็นบ่อยๆในพื้นที่ที่คนเยอะๆมันเมื่อยอ่ะเก้าอี้ไม่มีก็ต้องนั่งพื้นนะคะแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเกะกะขวางทางได้นะคะงดสูบบุหรี่ริมถนนนะคะงดขวางเส้นทางรถเข็นหรือว่าหน้าร้าน แล้วเขาก็บอกว่าคุณมาซื้อของกลับบ้านได้ตามปกตินะเขาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้ห้ามมาเที่ยวนะคะมาได้แต่ขอว่าอย่ามาเพื่อเดินเล่นถ่ายรูปไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่าตลาดเขาต้องการพื้นที่เพื่อทำงานจริงๆนะคะใครจะไปซึกิจิเดือนธันวาคม ไปแบบไปซื้อของไปได้ไม่ใช่ว่าแค่ไปเดินเล่นเฉยๆไม่เดินกินในตัวตลาดไม่หยุดถ่ายรูปในที่แคบๆต้องระมัดระวังรถเข็นแล้วก็คนทำงานของร้านค้าและรวมถึงเคารพกฎของตลาดด้วยตลาดที่นี่เป็นตลาดเก่าแก่มีกฎระเบียบอย่างชัดเจนก็ศึกษาก่อนไปด้วยนะคะนี่คือวิธีการที่จะช่วยให้ร้านค้าทำงานได้เขาขายของได้แล้วตลาดปลาที่เก่าแก่แห่งนี้ก็จะได้อยู่กับกรุงโตเกียวไปนานๆแล้วก็จะได้เป็นที่ให้เราได้ไปเดิน ไปหาของอร่อยๆของสดอาหารทะเลสดๆกินที่นี่กันได้ไปยาวๆนะคะนี่ขอบคุณเพจญี่ปุ่นนอกห้องนะคะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาฝากกันซึ่งมาบอกตอนนี้ไม่รู้ทันหรือเปล่าหลายคนวางแพลนไปแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องทำไม่ว่าคุณจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนั่นคือการศึกษาและการเคารพ ในความเป็นวิถีของเขาให้มากที่สุดนะคะอย่างการที่เราได้ เรียนรู้ในเรื่องนี้แล้วก็ได้ทำตามสิ่งที่เขาร้องขอนี่น่าจะเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวคุณภาพควรจะทำนะคะนั่นก็คือการเคารพต่อวิถีดั้งเดิมของชุมชนที่เราไปเยี่ยมเยือนนะคะอย่าคิดว่าก็ฉันเป็นนักท่องเที่ยวฉันเอาเงินมาให้จะทำอะไรก็ได้คือมันก็ <laughs> คือบางที่อาจจะได้นะ แต่บางที่มันอาจจะไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้เงินอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของเขา แล้วถ้าคุณไปแล้วคุณ ไปสร้างความเดือดร้อนเสื่อมเสียแล้วถ้าเขารู้ว่าเป็นคนชาติไหนเนี่ยอันนี้มันก็ เสื่อมเสียกันไปทั่วเนาะเหมือนกับ ก่อนหน้านี้ที่ไปเต้นบนรถตู้อย่างเงี้ยแล้วคนไทยก็ไปขอโทษขอโพยกันใหญ่เพราะไม่อยากให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อความเป็นคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคิดว่าที่ผ่านมาอย่างกรณีตลาดปลาที่นี่ก็คงพยายามจะปรับตัวเยอะกับจำนวนของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นนะคะเราเองเนี่ยก็ทำได้นะคะเราก็เคารพเขาได้ทำได้ด้วยการเคารพกฎกติกาของตลาดของเขาแล้วก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเพราะอย่างที่บอกไปว่านี่ไม่ใช่ตลาดท่องเที่ยวแต่เป็นตลาดวิถีดั้งเดิมของผู้คนที่นั่นยาวนานมา80 ปีแล้วนะคะก็พอไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรานักท่องเที่ยวทำตัวไม่ดี หลายหลายร้านในญี่ปุ่นตอนนี้ติดป้ายห้ามนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าไปกินในร้านแล้ว เพราะว่าก็อาจจะไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเขา เขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยวก็อาจจะเป็นได้ แล้วก็ตอนนี้หลายร้านในหลาย ๆ เมืองก็เป็นแบบนั้นอยู่